อืม เนี่ยปกติจะเดินแผ่น นี่ไม่ได้นะคะเนี่ยนี่นี่นี่เดินได้นะคะเดินไปไวเลย เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เป็นไรบนอะไร หืม บนอะไรลูก นอนลงอุ้มเมื่อย อุ้มเมื่อยแล้วพายืนพาเดินพาสารพัดแล้ว ทำทุกอย่างแล้วเมื่อยแขน ปวดแขน น้องมาแล้วน้องมาใกล้แล้ว เสียงใคร เสียงใคร น้องดูน้อง น้องมองเห็นพี่ไหม น้องมองเห็นพี่ไหมลูก หืม เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน ฮะ เล่นอะไรกันสองสาวเล่นอะไรกัน ขวัญใจ ขวัญใจกับไผ่ทองเล่นอะไรลูก <laughs> ขวัญใจอยากเล่นกับไผ่ทองเหรอฮะ อ่าขวัญใจ เมื่อคืนพานอนห้องนี้ จ้าเมื่อคืนพานอนอยู่ห้องนี้นะคะ แล้วกลางวันก็ต้องอยู่ห้องนี้เพราะมันร้อนมากห้องนี้จะได้ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามีฝ้า ห้องนี้ไม่ค่อยร้อน อากาศร้อนมากจนไม่มีไม่มีแรงทำอะไรเลยนะคะร้อนมากๆเลย จนไม่มีแรงทำอะไรเลย ฝนตกมาสองวันวันนี้ร้อนร้อนสุดเลย <laughs> เล่นหางพี่เขา เดี๋ยวไปดูคลิปวิเศษเดินนะคะว่าวิเศษเดินเก่งขนาดไหนนะคะเดี๋ยวนี้วิเศษเดินเก่งมากๆเลยนะคะไปดูกันนะคะ เอา <laughs> เมื่อกี้ยังเล่นกันดีๆเลยพอวิเศษยืนแล้วขู่ พอวิเศษยืนแล้วขู่ นั่นน่ะน่ะน่ะ น่ะ จำกันไม่ได้เลยลูกดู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 ทำหน้าขู่ กลัว เมื่อกี้ก็คุยกันเล่นกันอยู่ดีกระโดดเล่นเต้นเล่นหางพี่เขา เออพอพี่เขามายืนแล้วขู่ วิเศษยืนอ่ะเดินเดิน เดินครับ เออแล้วขู่ทำไมล่ะลูกฮะ พี่วิเศษไงจำกันไม่ได้เหรอลูก อืม <laughs> จำพี่วิเศษไม่ได้ เดินเดิน เดินลูกเดินเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โหเดินเก่งมากจะไปเล่นกับน้องไงนี่น้องอยู่กันเต็มเลยนี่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  น้องอยู่กันเต็มเลยจะไปเล่นกับน้อง เดินเดิน เอ้าน้องจะมาเล่นหางให้พี่วิเศษเดินลูกพี่วิเศษเดิน พี่วิเศษเดินก่อน <laughs> น้องก็จะเล่น เดิน เดินเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากอ่ะเดินให้ไกล เดินให้ไกล อืมคนเล่นก็เล่นคนเล่นหางก็เล่นหางอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะคนจะเดินคนเล่นก็ดึงหางไว้ อืมอืม อ่ะ เก่งมากเดี๋ยวนี้เดินเก่งวันนี้เดินเก่งนะคะวันนี้เดินเก่งมากเลย โอ้โหวันนี้เดินเก่งสุดๆเลยลูก โอ้โหไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว แม่แม่แม่กระเถิบตัวไม่ทัน กระเถิบตัวไม่ทัน อ่ะอ่ะเดินอ่ะ <laughs> ขวัญใจก็นี่ใหญ่เลยจับเขาใหญ่เลยดูดูปกติเขาจะเดินเขาจะเดินแผ่นอันนี้ไม่ได้จะลื่นนะคะนี่เขาเกาะเกาะติด เกาะติดเดินได้นะคะนี่ แม่รู้แล้วที่เขาร้องร้องไม่พูดบ่อยๆนี่เขาอยากจะเดินเยอะๆหรือเปล่า เขามีอะไรในร่างกายเขาอยากจะเดินเยอะๆหรือเปล่า แต่แม่ก็เอาเดินทุกวันนะแต่วันนี้เดินเก่งเดินเก่งผิดปกตินะคะ เดินเก่งผิดปกตินี่เดินเดินเดินได้ไวเลย เดินไปไกลปกติจะเดินแผ่นแผ่นนี้ไม่ได้จะจะจะลื่นนะคะนี่เกาะติด เนี่ยเนี่ยไม่ลื่นไม่ลื่นเห็นไหมคะ ไม่ลื่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เกาะติดเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากไอ้น้องก็เล่นใหญ่เลย <laughs> น้องก็เล่นใหญ่เลย แม่ก็เมื่อยแขน อ่ะอ่ะอ่ะเดินมาเดินมา อดทนแม่อดทน แม่อดทนไว้เออเพื่อลูก แม่ต้องอดทนเพื่อลูก ไอ้น้องก็เล่นใหญ่เลย แม่ต้องอดทนเพื่อลูกถ้าเมื่อลูกอยากเดินแม่ต้องอดทน เมื่อยแขนแค่ไหนก็ต้องอดอดเอาแต่ถ้าใส่รถแล้วไม่เดินนะยังไงก็ไม่เดินนะคะ ยังไงก็ไม่เดิน น้องๆก็คงสงสัยนะคะ ว่าพี่วิเศษทำอะไร นี่น้องๆอยู่นี่นะคะ สงสัย ส่วนอีกคนนึงเล่นใหญ่เลย เดินเลย อยากเดินมากเลย อยากเดินมากเลยลูกเอ้ยสงสารมากเลยลูก ดูหน้าเขาอยากเล่นมาเล่นกับน้องไง อยากเดินมาเล่นกับน้อง อืมดู ดู อยากเดินมาเล่นกับน้อง อืม ดูอีกคนก็เล่นใหญ่เลย อีกคนก็เล่นใหญ่เลยนะคะ อยากมาหาน้องอยากเล่นกับน้องน้องเป็นแรงกระตุ้น น้องเป็นแรงกระตุ้นทำให้วิเศษอยากเดินแน่ๆเลย ใช่แล้วแหละ น้องๆทั้งหลายนี่เป็นแรงกระตุ้นให้กับวิเศษวิเศษอยากเดินนะคะ เนี่ยแรงกระตุ้น เนี่ยยายคนเนี้ยเนี่ย ไปลูกไปเดินนะลูกนะโอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก อืม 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 เนี่ยปกติจะเดินแผ่น นี่ไม่ได้นะคะเนี่ยนี่นี่นี่เดินได้นะคะเดินไปไวเลย ไปไวอย่างไวเลยนะคะอย่างไวเลย อ่ะไปอีกอีกลูกอีกอีก อีกเนี่ยอ่ะอ่ะ เก่งมากเก่งมาก เก่งที่สุดเลย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นี่เล่นใหญ่เลย <laughs> เอ้าอย่าชนเขาอย่าชนเขา อย่าชนเขาเออเอออย่ามาชนเขาอย่าทำเขา เออ อ่าเขาจะดูพ่อวิเศษเดินเขาจะช่วยพ่อวิเศษใช่ไหมคะไผ่ทอง เก่งมากสมองสั่งงาน สมองสั่งงานให้วิเศษได้เดินได้ขนาดนี้เก่งมากๆเลยนะคะ อืม เก่งมากๆเลย